นะก็เดี๋ยววันนี้ลองมา test ผลงานหน่อยอันนี้เป็นสูตรที่พวกเราหลังๆเนี่ยใช้เป็นประจำแล้วก็ได้ผลดีครับและที่สำคัญสูตรนี้ปลานิลโคตรชอบเลยเดี๋ยวลองดูว่าปลานิลจะชอบขนาดไหน ไป โอ้ยตัวนี้ไซส์สวยมากครับ ไม่ได้คนถ่าย
หนูก็ไม่ได้แอคเลย
<laughs> ไม่ได้แอคจะแอคไปไหนอะจะแอคทำไมนักหนา
พี่ มันยากนะเมื่อกี้คือหนู พอยกปุ๊บมันก็ตูไปหนูก็ค่อยๆชั่ง
อ๋อค่อยๆชั่งอันนี้เป็นเทคนิคจากการตกกุ้งเอามาผสมผสานกันได้เนาะ
ใช่
อ๋อไหนโชว์ปลาแอคหน่อยเร็ว เห็นว่าตั้งชื่อเหยื่อแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ชื่ออะไร
คือ
เลย
ลำหวานค่ะ
รำหวานจินดามณ
และ ใชี่
นี่ ซ้ายอีก
เป็นไงตามสั่งปะล่ะ
ไม่ใช่ซ้ายอีก ตรงนั้นตื้นจะมีปลาป่ะไม่รู้ มองเห็นดินเลย ยกซ้ายขึ้น นี่ไงเห็นไหม
อุ้ยมาแล้ว
นั่นไง นี่ไงบอกแล้วมีตัว เผลอๆมีอีกเผลอๆมีอีกอย่าเข้าไป แดดเดียวแดดเดียว ยักษ์ยาง ได้เรื่องครับเผลอๆมีอีก อะไรเหม็น
หอมค่ะ
เหม็นหรือหอม
หอม
หอมใช่ไหมสวัสดี FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
ไหนมาดูหน่อยซิอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่คืออย่างของพวกเราไง
เป็นไง สีเป็นไง
ดู
พร้อมใช้เลยเหรอ
เนี่ย
ฮะ ฮะ
มันมีลำขนมปังแยมโล หัวเชื้อ
น้ำต่างๆมีกะทิอีกโอ้หลายหลายหลายอย่างนะคือในเนี้ยเวลาเอาไปตกเนี่ยมันจะมีความมันความหอมความหวานด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความหวานด้วยเพราะว่าขนมปังบางส่วนมันคือแยมโลมันคือขนมปังไส้ต่างๆนะครับแล้วก็เวลาเราเอาไปใช้ หลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยมันได้ผลดีแต่ว่าด้วยความที่เหยื่อเนี่ยมันมีความชื้นมันไม่เหมือนพวกไผ่เคี้ยวไฮเกรดที่ความชื้นมันน้อยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำขายยังไง
ใช่ค่ะ
FC พอมีแบบ วิธีการไหม
ใช่ค่ะที่ว่าไปถึงลูกค้าแล้วไม่ให้มันเปรี้ยวไม่ให้มันเหลวกันไปอย่างเงี้ย
ทำยังไงแพ็คแบบสูญญากาศได้ไหมแบบเหมือนข้าวสาร5 โล 10 โลอย่างเงี้ย นะก็เดี๋ยววันนี้ลองมา test ผลงานหน่อยอันนี้เป็นสูตรที่พวกเราหลังๆเนี่ยใช้เป็นประจำแล้วก็ได้ผลดีครับและที่สำคัญสูตรนี้ปลานิลโคตรชอบเลยเดี๋ยวลองดูว่าปลานิลจะชอบขนาดไหน ไป เฮ้ยหมิว ปลาช่อนกัดตรงนู้นเห็นว่าเมื่อกี้
ไม่เห็นไม่ทันแต่ว่าได้แต่หนูได้ยินเสียง
กัดตุ้มเลยอ่ะ เนี่ย มียักษ์ยางติดมาด้วยเอาสักหน่อยไหม
เอาไง
ระหว่างอ่อยให้ปลาเข้า
จัดไป
ไปดิลองไปดูดิ
ตรงไหนมาถึงตรงรอยต่อใช่ไหม
เนี่ยปากทางเนี่ยตีเฉียดซ้ายเฉียดขวาเมื่อกี้มันกัดตุ้มเลย ซ้ายอีก
เป็นไงตามสั่งปะล่ะ
ไม่ใช่ซ้ายอีก ตรงนั้นตื้นจะมีปลาป่ะไม่รู้ มองเห็นดินเลย ยกซ้ายขึ้น นี่ไงเห็นไหม
อุ้ยมาแล้ว
นั่นไง นี่ไงบอกแล้วมีตัว เผลอๆมีอีกเผลอๆมีอีกอย่าเข้าไป แดดเดียวแดดเดียว ยักษ์ยาง ได้เรื่องครับเผลอๆมีอีก ได้ปลาติดกระชังแล้วครับประเดิมด้วยปลาช่อนเลยครับ โอ้โหแล้วกระชังติดเดียว เต็มวันนี้เต็มแน่นอนไม่เต็มไม่กลับ
โอ้โห
อันนี้บีบเหยื่อใส่ตัวเบ็ดเลยไหม ประมาณนี้เลย
เดี๋ยวแป๊บ
กินแล้วกินแล้วโบ๊ะ ปลากินแล้วแก้มช้ำครับปลาจากธรรมชาติครับแต้มแรก
เนี่ยยังไม่ทันได้
มันกินกลางน้ำเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คือทุ่นมันเดินหน้าไปเลยครับเมื่อกี้เห็นไหม เนี่ย ไวเกินทุ่นยังไม่ทั้งเลย เก้าอี้ชิงหลิว
ป้ากิน
กินกลางน้ำเลยเหรอแก้มช้ำ แก้มช้ำมารอกินแล้วอะ
โอ้โห
แก้มช้ำกินทุกไม้ นี่อย่าตกแก้มช้ำหรือเปล่า เอาเก็บแก้มช้ำให้หมดก่อน
เหมือนมันเข้าไงแล้วพอลงไปปุ๊บปลาอื่นมันยังไม่ทัน
แล้วไอ้ปลาพวกนี้มันรอกลางน้ำเลยไง
แก้มช้ำ
ไหน
เลิกโซนตรงผิวน้ำอ่ะเมื่อกี้
มันอยู่ข้างบนน่ะเหรอ
ว่ายผ่านหน้าไปเลย
นี่ไงลงปุ๊บกินปั๊บ
แก้มช้ำ
โอ้ ย
มันเข้าอ่ะ
แล้วมันไซส์เดียวกันเลยเนาะ
อ้าว ถ้าตกเหยื่อหมดถังเนี่ยรับรอง แก้มช้ำหมดฝูง
ตันหนึ่งอะแก้มช้ำอะทั้งหมดถังเนี่ย ไปกันน่ะ นั่นน่ะทุนเดินเลยน่ะอุ้ยตึงมือดีจังเลย <laughs> อุ้ยล้นล้นล้น
โอเคค่ะเหยื่อตัวนี้เป็นเหยื่อหวานนะคะตกแก้มช้ำค่ะความจริงแล้ว ไปไหนแก้มช้ำดุๆลองไปเลยนะคะ
เฮ้ยเห็นว่าตั้งชื่อเหยื่อแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ชื่ออะไร
คือ
เลย
ล้ำหวานค่ะ
รำหวานจินดามณ
และ ใชี่
นี่
ปลาเล็กเต็มเลย
เหรอเห็นเลยเหรอ
วัด พอวัดอะเห็นปะในกล้องอะ
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งปลาใหญ่น่าจะเข้า โอ้โห มันมือไปดี
มันน่าเป็นปลากระสูบเนาะ
แต้มที่เท่าไหร่ละ
2 4 6 8
เกือบ10แล้วครับแป๊บเดียว เอาให้เต็มกระป๋องเหนียว
ตาย
เปิดตัวรำหวานจินดามณีครับคลิปแรกแก้มช้ำเต็มกระป๋อง
แก้มช้ำ
<laughs> ใครจะซื้อไม่ตกแก้มช้ำวะ อยากจะรู้จริง โอ้โหหายไปเลย
โอ้ย
<laughs> ไวเกิน
โหดจัด
โอ้ยอยากจะดำน้ำลงไปดูจริงๆมันฝูงมันกี่ตัวเนี่ย
มันน่าจะโฉบแย่งกัน
คือถ้ามันช้ามันก็อดไงวะล่ะ พอมันเร็วมันก็โดนนี่ไงอยู่ในกระป๋องเลย ปลานิลเข้ายังไง นี่ไงถามหาปลานิลใช่ไหมนี่ไง
โอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว ได้แก้มช้ำนี่จะมีคนซื้อไหมเนี่ยต้องได้ปลานิลบ้างสิ เลือดหรืออะไรอะแดงๆหรือสีมัน
สีมัน
เข้าปากถูกต้องเลยครับตัวนี้ จริงๆทำขึ้นมานะครับเพื่อตกปลานิลครับเหยื่อนี้ เน้นความละเอียดความหอมความมัน มีรสชาติในตัวด้วย
นี่ค่ะหนูลองเปลี่ยนเป็นใส่ตะกั่วเม็ดกลางๆแล้วก็ตัวเบ็ดตัวเดียว ให้มันลงไปที่หน้าดินนะคะเพื่อปลานิลจะอยู่
เหมือนตกตุ้งติ้งไปเลยอะ
ใช่ จับสายเลย แก้มจับ คือมันแบบลูกปลานิล
รู้ได้ไง
เนี่ยเก็ดโคตรใหญ่ เห็นปะ
ทำไมต้องพูดเสียงเบาๆอ่ะ
ก็เดี๋ยวมันได้ยินไง
อ๋อเดี๋ยวมันได้ยิน
เรามาถูกทางแล้ว
<laughs> เกล็ดอะไรไม่รู้ บอกว่าเกล็ดปลานิล
เก็ดใหญ่นะ นี่ไง
เป็น
จะได้รู้มันคืออะไร ฮ่า
<laughs>
ท้อว่ะ
แก้มช้ำเหมือนเดิมแหละ ขนาดเบ็ดเบอร์10นะครับ มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ
ลงไปอยู่ทำไมข้างล่างอ่ะ ตกข้างบนก็เจอ
อุตส่าห์หนีแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยตึงดีจังตึงดีจังตัวเนี้ยต้องใช้แล้วแหละมิว
พี่ตาปลาอะไรไม่รู้มันกดจังอ่ะ โอ้โห
โอ้ยเกี่ยวข้าง โอ้ยเอาปลานินมาแหละ เฮ้ยปลานินเข้าแล้ว2ตัวติดเลย
มาแล้ว
สรุป กินแบบหน้าดินนี่แหละเนาะ
ใช่ มันอยู่ข้างล่างไงเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ทันปลาเล็ก
ใช่ไม่ทันแก้มช้ำ โอ้ยตัวนี้ไซส์สวยมากครับ ไม่ได้คนถ่าย
หนูก็ไม่ได้แอคเลย
<laughs> ไม่ได้แอคจะแอคไปไหนอะจะแอคทำไมนักหนา
พี่ มันยากนะเมื่อกี้คือหนู พอยกปุ๊บมันก็ถูกไปหนูค่อยๆชั่ง
อ๋อค่อยๆชั่งอันนี้เป็นเทคนิคจากการตกกุ้งเอามาผสมผสานกันได้เนาะ
ใช่
อ๋อไหนโชว์ปลาแอคหน่อยเร็ว
หนูก็ตั้งใจตัวเนี้ย เนี่ยที่เราตามหา
A few moments later.
นี่ค่ะตกแป๊บเดียวโอ้โห
โอ้ไม่น้อยเนอะ
ไม่น้อยเลยกินทุกไม้อ่ะถ้าเราเข้าอ่ะ
แก้มช้ำอ่ะไม่น้อยนะ <laughs> แก้มช้ำเนี่ย
FC จำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะคะลำหวานจินดามณี
อ๋อแล้วเจอกัน
รอเลยค่ะ
โอเค ใครอยากตกแก้มช้ำนะครับ <laughs> ไม่จริงๆอ่ะคือมันอาจจะกินทุกปลาแหละแต่ไอปลาพวกนี้มันไวไงใช่ปะล่ะ
ใช่มันเยอะมันเข้ามา
ตกให้หมดก่อน